ทุกท่านครับ นาทีนี้สั่นสะเทือนทั้งโซเชียลเมื่อสสส้มใบ้แดX เปิดเกมโจมตีเพจกองทัพบกแบบตรงไปตรงมาชนิดที่ทำให้ทุกสายตาต้องหันกลับมาจับจ้อง และที่สำคัญโฆษกกองทัพบกไม่ปล่อยผ่านแต่สวนกลับด้วยคำถามที่ทำเอาคนฟังถึงกับชะงัก วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกมิติเหตุผลเบื้องหลังและผลสะเทือนที่กำลังเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อแสดงพลังกดคอมเมนต์เพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นและกดแชร์เพื่อให้สังคมได้เห็นความจริงไปพร้อมกัน เพราะวินาทีต่อจากนี้คือเรื่องราวที่จะเปลี่ยนกระแสการเมืองและกองทัพอย่าง ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงเพราะเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ของนักการเมืองฝั่งฝ่ายค้าน แต่เพราะเป้าหมายคือเพจกองทัพบก ซึ่งถือเป็นช่องทางสื่อสารภาพลักษณ์หลักของสถาบันที่มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ การที่สสส้มใบ้แดX เลือกโจมตีในจังหวะที่กระแสสังคมกำลังจับตามองการทำงานของกองทัพยิ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจุดสนใจในทันทีคนจำนวนมากตีความว่านี่คือการท้าทายอำนาจ และเรียกร้องการตรวจสอบ ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีใครกล้าก้าวล้ำขณะที่อีกฝ่ายมองว่า นี่คือการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองที่คมคายและเร้าอารมณ์เพื่อดึงคะแนนนิยมจากประชาชนเพจของกองทัพบกในช่วงที่ผ่านมามักถูกใช้ในการสื่อสารเชิงบวก ทั้งการประชาสัมพันธ์ภารกิจการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงการปกป้องสถาบันหลัก แต่เมื่อถูกโจมตีด้วยคำถามและถ้อยคำเชิงวิพากษ์ที่แรงและตรงของสสส้มใบ้แดX ทำให้ภาพลักษณ์ที่เคยเรียบร้อยถูกโยนเข้าสู่เวทีแห่งการเมืองทันทีจุดที่น่าสนใจคือโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่การวิจารณ์ทั่วไปแต่เป็นการเจาะไปยังความโปร่งใสและความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรของกองทัพสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองสมัยใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการอภิปรายในสภา แต่ยังขยายไปสู่โลกโซเชียลที่ทุกคำพูดมีพลังสร้างกระแสได้อย่างมหาศาลปฏิกิริยาของโฆษกกองทัพบกจึงน่าสนใจเป็นพิเศษแทนที่จะตอบโต้อย่างอ้อมค้อมเขากลับเลือกลั่นถามสวนกลับด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนตรงประเด็นและตั้งคำถามต่อฝ่ายการเมืองว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของการโจมตีครั้งนี้คืออะไร คำถามนี้ไม่ได้เพียงสะท้อนความไม่พอใจของกองทัพแต่ยังโยนลูกกลับไปยังสังคมว่าเราควรตั้งคำถามต่อแรงจูงใจของนักการเมืองด้วยหรือไม่การตอบโต้เช่นนี้ทำให้คนจำนวน มากรู้สึกว่านี้ไม่ใช่การเผชิญหน้าระหว่างบุคคลแต่คือการเผชิญหน้าระหว่างสถาบันและอุดมการณ์ทางการเมืองเมื่อย้อนมองการเคลื่อนไหวของสสส้มใบ้แดX จะเห็นว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเลือกโจมตีเชิงสัญลักษณ์ต่อหน่วยงานที่มีอำนาจรัฐสูงแต่ทุกครั้งมักเลือกช่วงจังหวะที่กระแสสังคมกำลังเดือดเพื่อให้เสียงของตนเองถูกขยายในวงกว้างมากที่สุดกลยุทธ์นี้ทำให้เธอกลายเป็นนักการเมืองที่ถูกจับตามองไม่ว่าจะในเชิงชื่นชมว่ากล้าชนหรือในเชิงวิจารณ์ว่าเล่นการเมืองด้วยกระแสก็ตามซึ่งทั้งหมดสะท้อนถึงการใช้โลกออนไลน์ นับเป็นสนามการต่อสู้ทางการเมืองที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบันแต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือการโจมตีครั้งนี้จะสร้างผลลัพธ์ในระยะยาวอย่างไรต่อภาพลักษณ์กองทัพบกในมุมหนึ่งมันอาจทำให้สังคมเริ่มตรวจสอบมากขึ้นว่าเงินภาษีที่กองทัพใช้นั้นถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อีกมุมหนึ่งกองทัพก็อาจใช้โอกาสนี้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่เน้นความโปร่งใสตอบสนองสังคมอย่างจริงใจและไม่ปิดบังข้อมูลเมื่อโฆษกเลือกจะตอบโต้ด้วยการถามกลับนั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากองทัพเองก็พร้อมเปิดเกมการสื่อสารเชิงรุกมากขึ้นไม่เพียงแค่ป้ นักกันตัวแต่พร้อมที่จะหันมาอธิบายอย่างโปร่งใสต่อสังคมสิ่งที่ตามมาทันทีหลังการปะทะคือกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ฝั่งผู้สนับสนุนสส.ส้มใบ้แดXยกย่องว่าเธอคือกระบอกเสียงของประชาชนที่กล้าถามในสิ่งที่คนทั่วไปอยากรู้ขณะที่อีกฝ่ายก็ปกป้องกองทัพโดยมองว่าเพจของกองทัพเป็นเพียงสื่อประชาสัมพันธ์และไม่ควรถูกนำมาสร้างประเด็นโจมตีทางการเมืองความแตกแยกเชิงมุมมองนี้เองที่ทำให้เรื่องราวบานปลายและสะท้อนถึงการเมืองไทยที่ยังคงแบ่งขั้วอย่างเข้มข้นในเชิงกลยุทธ์การสื่อสารการปะทะครั้งนี้ถือว่า หาได้ทั้งคู่เพราะทั้งสส.ส้มใบ้แดXและกองทัพบกต่างได้รับการมองเห็นและการพูดถึงอย่างมหาศาลในเวลาอันสั้นแต่คำถามคือใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน หากมองในเชิงการเมืองนักการเมืองอาจได้คะแนนนิยมเพิ่มจากการถูกมองว่ายืนข้างประชาชนส่วนกองทัพแม้อาจถูกตั้งคำถามแต่การสวนกลับก็ทำให้ภาพลักษณ์ดูแข็งแกร่งและไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อทิศทางการเมืองและการสื่อสารของทั้งสองฝ่ายในอนาคตอย่างแน่นอนสิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือผลสะเทือนเชิงนโยบายเพราะหากเสียงของประชาชนดังขึ้นจริงรัฐบาลและ หน่วยงานความมั่นคงอาจถูกบังคับให้ต้องเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาและอาจต้องปรับกลยุทธ์การใช้งบประมาณเพื่อให้เกิดความชัดเจนและตรวจสอบได้นี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของกองทัพในยุคดิจิทัลที่สังคมไม่เพียงแค่ยอมรับคำสั่งแต่ต้องการคำอธิบายที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์สส.ส้มใบ้แดXโจมตีเพจกองทัพบกและการสวนกลับของโฆษกกองทัพบกไม่ได้เป็นเพียงดราม่าการเมืองชั่วคราวแต่คือภาพสะท้อนของการเมืองไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ยุคที่ประชาชนมีอำนาจทางเสียงมากขึ้นยุค นี้สถาบันใดๆไม่สามารถอยู่เหนือการตรวจสอบและยุคที่ทุกถ้อยคำในโลกออนไลน์สามารถเปลี่ยนทิศทางการเมืองได้ในพริบตาสำหรับคุณผู้ชมครับถ้าคิดว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรบางอย่างกับสังคมไทยอย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนกดคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณและกดแชร์เพื่อให้สังคมได้ถกเถียงในสิ่งที่เราทุกคนควรรู้ เพราะนี่คือจังหวะสำคัญของการเมืองไทยที่ทุกเสียงของคุณมีความหมายสิ่งที่เราควรตระหนักคือเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงการปะทะระหว่างนักการเมืองกับกองทัพเท่านั้นแต่คือสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ในสังคมไทยเมื่อโลกออนไลน์กลายเป็นเวทีหลักของการสื่อสารประชาชนไม่ได้รอฟังคำตอบจากเวทีสภาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่สามารถตรวจสอบตั้งคำถามและแสดงความเห็นได้แบบเรียลไทม์ต่อทุกประเด็นร้อนแรงความโปร่งใสและความรับผิดชอบจึงไม่ใช่สิ่งที่เลือกจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่กลายเป็นข้อบังคับทางสังคมที่ทุกหน่วยงานรัฐต้องเผชิญอย่างเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเรื่องราวสส.ส้มใบ้แดXโจมตีเพจกองทัพบกและคำถามสวนกลับของโฆษกกองทัพบกจึงไม่ใช่แค่ข่าวร้อนแต่คือบทเรียนสำคัญที่ทั้งสังคมต้องเก็บไปคิดว่าประชาธิปไตยที่แท้จะ ริงควรเดินไปข้างหน้าอย่างไรเราต้องการเพียงการตอบโต้กันด้วยวาทศิลป์หรือเราต้องการความโปร่งใสและการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่แท้จริง คำตอบนั้นอยู่ในมือของประชาชนทุกคนและทุกเสียงของคุณมีพลังจะขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยหากคุณเห็นด้วยว่าเรื่องนี้ควรถูกพูดถึงในวงกว้างอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์และกดแชร์เพื่อส่งต่อพลังของคุณเพราะนี่คือช่วงเวลาที่สังคมไทยต้องการเสียงของเรามากที่สุด